สวัสดีครับ วันนี้คุณก็อยู่กับย่อยยอดใบชาอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาพูดก็เกี่ยวเนื่องกับชื่อช่องของเราเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราจะมาพูดกันถึงเรื่องชานั่นเอง ซึ่งชาที่เราจะพูดกันในวันนี้นะครับ เป็นชาของ รัฐอัสสัมในอินเดียนะครับ ซึ่งเป็นชาดำ ต้องกล่าวก่อนเลยว่าอินเดียเป็นท็อปสามของโลกนะครับ ในประเทศที่ส่งออกชา ที่มากที่สุดในโลก เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเดียถือเป็นแหล่งผลิตชาที่สำคัญของโลกแหล่งหนึ่งเลย และก็ชาดำเนี่ย นับเป็น เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวที่ส่งออกจากประเทศนะครับ ชาที่ เรียกง่ายๆว่าชาอัสสัมชานะครับ ก็เป็นชาที่ปลูกในรัฐอัสสัมนะครับ ประกอบไปด้วยหลายๆภาคส่วนนะครับ ก็อัสสัมเป็นเป็นชื่อเหมือนกับเป็นชื่อภาค แล้วก็มีแบ่งเป็น North South ว่าไปนะครับ ก็อัสสัมเนี่ยเป็นพื้นที่หลักพื้นที่สำคัญเลย เพราะว่านับเป็นพื้นที่ ที่มากเป็นระดับต้นๆในการปลูกชานะครับ ที่นำส่งออก และชาอัสสัมก็เป็นชาที่มีคุณภาพดี แล้วก็มีชื่อเสียงของอินเดียนะครับ โดยชาเนี่ยเป็นพืชที่อ่อนไหวต่ออุณหภูมินะครับ และตอนนี้เนี่ยโลกของเราก็ประสบกับภาวะโลกร้อนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ เมื่อนำข้อมูลมานะครับ ตั้งแต่ปีประมาณ หนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง จนถึง สองพันยี่สิบ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็จะพบว่าอุณหภูมิเนี่ยเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้น ซึ่งทำให้ส่งผลต่อ คุณภาพชา นะครับ รสชาติชา ฤดูการเก็บเกี่ยว เพราะว่า และอันนี้คือทางตรงนะครับ มันยังมีผลกระทบทางอ้อมที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ อาจจะเป็นเรื่องของสภาพภูมิอากาศ ความชื้น ซึ่งเป็นปัจจัย หนึ่งที่ส่งผลต่อชานะครับ เพราะว่าชาเนี่ยอาจจะขึ้นกับปัจจัยหลักๆ เช่น อุณหภูมิ ปริมาณน้ำฝนนะครับ แสงแดดที่ได้รับ ซึ่งตอนนี้เราเกิดปัญหาอุณหภูมิเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นจากภาวะโลกร้อนจน เมื่อ จนจนเกิดข้อตกลง Paris Agreement นะครับ ที่ที่มีข้อตกลงที่กล่าวง่ายๆก็คือเราจะพยายามรักษาอุณหภูมิของโลกนะครับ ให้ไม่เพิ่มไปมากขึ้นนะครับ ก็คือพยายามจะไม่ให้เกินสัก หนึ่งจุดห้า องศา สอง องศา แล้วก็เขามีเป้าหมายในอนาคตตั้งแต่ปี สองพันห้าสิบ ไปเนี่ย พยายามที่จะทำให้ปริมาณก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเนี่ย จะต้องถูกซึมซับ ตามธรรมชาติได้นะครับ ก็เหมือนกับผลิตผลิตมา ต้องไม่ส่งผลกระทบต่ออุณหภูมิแล้วนะครับ จะทำให้เข้าสู่สมดุลไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิมากขึ้นในเรื่องของก๊าซที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยก็ส่งผลอย่างมาก นั่นคือทางตรง ยังมีทางอ้อมอีกอย่างหนึ่ง นะครับ ที่เห็นผล ที่ขอยกมาจากการได้ไปอ่านงานวิจัย เนื่องจากอุณหภูมิเนี่ย ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไซเคิลแล้วก็ช่วยทำให้แมลงศัตรูพืชชนิดหนึ่ง นะครับ เติบโตได้ดีขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็ อุณหภูมิเนี่ยเป็นตัวทำให้มันโยกย้ายถิ่นฐานได้ด้วยนะเพราะว่ามันก็จะโยกย้ายถิ่นฐานไปตามอุณหภูมิ ทีนี้ถ้าอุณหภูมิสูงขึ้นมันก็จะชอบมากขึ้นนะครับซึ่งแมลงจำพวกนี้ ก็กินใบชาด้วยนะครับ มันเป็นผีเสื้อกลางคืนนะครับพันหนึ่ง ซึ่ง ถือเป็นผลกระทบทางอ้อมจากอุณหภูมิ ทีนี้เนี่ยเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นนะครับโดยที่เราก็ได้ดึงข้อมูลมาแล้วก็ทำการหาเทรนด์โดยใช้ linear กับ polynomial นะครับเพื่อดูถึงการเปลี่ยนแปลงไปของอุณหภูมิซึ่ง เราก็จะทำนายในอนาคตว่าถ้าเกิดไม่ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรเลยคือมนุษยชาติเราไม่ได้ทำอะไรเลยที่รัฐอัสสัมอินเดียเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอุณหภูมิที่ถูกทำนายในปี สองพันห้าสิบ จะเป็นอย่างไรก็ จะเพิ่มขึ้นนะครับแบบ linear อาจจะประมาณหนึ่งองศาในอุณหภูมิสูงสุดและต่ำสุดในรัฐอัสสัมแต่พอเป็น polynomial นะครับซึ่งมีค่า r square มากกว่ากล่าวโดยง่ายก็คือ ค่า r square ถือเป็นสกอร์ที่บอกถึงโมเดลเนี้ยสิ่งเส้นที่ใช้อธิบายเนี้ยมัน ฟิตกับตัวข้อมูลมากแค่ไหนประมาณนั้นนะครับก็มีคะแนนมากกว่าเส้นตรงนะครับ และอุณหภูมิอาจขึ้นสูงถึงสามองศา โดยที่สังเกตเห็นนะครับเป็นอุณหภูมิต่ำสุดเนี่ย จะมี การที่เพิ่มขึ้นมากกว่าอุณหภูมิที่สูงสุดที่เพิ่มขึ้นซึ่งส่งผล อย่างมากนะครับ ต่อชาเพราะชาเป็นพืชที่อ่อนไหวต่ออุณหภูมิมากรสชาติอาจแย่ลงซึ่งตอนนี้ก็ดูได้จากตัวเลขบางตัวนะครับที่อาจส่งผล เพราะว่าเมื่อดูจากการเติบโตของการส่งออกนะครับการส่งออกชาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึงปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมีการเติบโตอัตราการเติบโตเนี่ยลดลงเรื่อยๆนะครับ และ ก็มีหลายงานวิจัยนะครับที่กล่าวถึงจุดนี้ว่าถ้าอุณหภูมิยังสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้อีกหลายๆที่เลยที่ไม่ใช่แค่รัฐอัสสัมอินเดียนะครับก็จะถูกส่งผลกระทบนะครับในการปลูกชา แบบนี้อีก นะครับเนื่องด้วยผลของอุณหภูมิและอินเดียเนี่ยก็เป็นถึงท็อปสามในการส่งออกชาเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อชามีปัญหาเนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจ และก็ ภาคชุมชนส่งผลกระทบอีกหลายๆอย่างนะครับก็ เราควรที่จะเริ่มที่จะ คิดถึงการแก้ปัญหานะครับถ้าเรายังอยากที่จะมีชาที่อร่อยๆกินกันต่อไปนะครับในเรื่องของการควบคุมอุณหภูมินะครับสวัสดีครับ